ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທັงหลายเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาพบกับข้าพเจ้าอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้จะมากับ Content Creator เนาะความรู้ทั่วไปการใช้งานแอป BCEL One หรือแอปบัญชีธนาคารลาวเฮาเนาะอ่ามื้อนี้จะมากับประเด็นการสร้าง QR Code เนาะในการโอนเงินเนาะสำหรับบัญชี BCEL One เจ้าเปิดบัญชี BCEL One เจ้าขึ้นมาเนาะข้อยต้องบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะอ่าการสร้าง QR Code อ่าที่เราจะมาสอนนี่เนาะมันจะใส่กับบัญชีที่เราเปิดเป็นกระเป๋าเงิน หรือว่าบัญชีอัน One Cash บ่ได้ หรือว่าบัญชีที่เราเปิดด้วยเบอร์โทรบ่ได้เนาะอ่าคือตัวข่อยสอนไปเมื่อก่อนอ่ะตัวนี้บ่ได้ข่อยจะปิดไปฉะนั้นเราเอาบัญชีหลักเราบัญชีผากให้เจ้าล็อกอินเข้าบัญชีของเจ้าเนาะล็อกอินใส่รหัสผ่านแล้วก็อีเมลแล้วกดเข้าไป หลังจากเราป้อนอันอีเมลแล้วก็พาสเวิร์ดของเราเข้าไปแล้วมันจะเด้งหน้านี่ขึ้นมาเนาะอย่าพาวคลิกเลือกบัตรเนาะมันจะมีตัวนี้สังเกตในรูปนี้ มันจะมี One Care แล้วก็ Fast Tag แล้วก็ My คิว อาร์ อ่าในคลิปนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้าง QR Code เนาะหรือว่าการสร้างบัญสร้าง QR Code ในการโอนเงินเราก็มาเลือกอ่า My คิว อาร์ ส่วนสองฟังก์ชันนั้นแล้วจะมาสอนภายหลังเนาะคลิกเข้าไปที่ My QR Code มันก็จะเด้งชื่อบัญชีของเราเนาะเพราะว่ามันเป็นบัญชีหลักเราเนาะมันก็จะมีชื่อของเราในนี้แต่เราจะเบลอไว้เนาะบัญชีแล้วก็เจ้าสามารถแคปเอารูปตัวนี้เนาะแคปเอารูป QR Code ของเรานี่เนาะใจดีแคปเอาแคปเอารูป QR Code ของเรานี่ไปให้ไปให้คนที่ต้องการจะโอนเงินให้เจ้า แคปเอาตัวนี้เป็นรูปภาพอ่าส่วนวิธีการแคปก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักแล้วเนาะกดปุ่มเปิดเครื่องบวกปุ่มลดเสียง หรือว่ามีไผมีปุ่มโฮมกดปุ่มโฮมนำคลิกค้างไว้แม่มันจะแคปรูปภาพของเราเนาะแล้วเจ้าก็ไปให้คนที่เขาจะต้องการโอนเงินให้เจ้า ถ้าว่าอยากให้มันสะดวกกว่านี้อีกเนาะถ้าว่าไผเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าแบบว่าเป็นบัญชีอันรับบริจาคเนาะอย่างเช่นเฮาเฮาต้องการคนละ หนึ่งพัน หรือว่าสินค้าของเฮามันมีราคาเฉพาะเจาะจงอย่างเช่นข้อยขายอันถุงยางอนามัยเนาะถุงละ ห้าพันข้อยก็ตั้งเป็นวงเงินไปเลยว่า ห้าพัน เวลาคนคนคลิกสแกน ผู้ที่เขาจะโอนให้เฮาเขาเจ้าจะบ่ได้ป้อนจำนวนเงินมันยากเนาะมีแต่เขาคลิกสแกนมันก็ขึ้นมา ห้าพัน ให้เขาเลยแล้วก็มีแต่เขาคลิกยืนยันแล้วก็ใส่รหัสยืนยันของเขาไปแล้วคือว่าสำเร็จเนาะก็ให้เจ้ามาเลือกในตัวลุ่มนี่ก็ให้เจ้ามาเลือกในส่วนตัวลุ่มนี่เขามันบอกว่าสร้าง QR Code มีจำนวนเนาะคลิกเข้าไปนี่เฮาก็ใส่เป็นจำนวนเงินของเฮารายละเอียดของเฮาเนาะจำนวนเงินเฮาอยากจะเท่าใดเนาะก็อย่างอันคอยว่า ห้าพัน เอาเนาะรายละเอียดเจ้าอยากใส่ชื่ออีหยังล่ะนี่นี่รายละเอียดโอนค่าหยังล่ะ number one เนาะอ้าวสร้าง QR Code ไปบัดนี้ท่านกำลังจะสร้าง QR Code จำนวนเงิน ห้าพัน กีบรายละเอียด number one ถูกต้องหรือบ่เฮาก็ยืนยันว่าถูกแล้วเนาะ เด้บัดนี้เฮาก็แคปเอารูปแบบนี้อีกเนาะ แล้วเจ้าก็ไปให้คนที่เขาต้องการจะโอน หรือว่าไปวางในสินค้าที่เจ้าจะขาย ถ้าเจ้าอยากจะขาย ห้าพัน เวลาคนที่เขาจะโอนหั่นมันจะสะดวกสำหรับเขา เขาจะบ่ยุ่งยาก แต่ว่าจะมาพิมพ์ว่า ห้าพันบ่เท่าใดเท่าใดนะ มันจะเด้งขึ้นมา auto เลย มันโอนมาแบบง่ายเนาะ มันเป็นวิธีที่ง่าย มันเป็นวิธีที่มันสะดวกสำหรับผู้โอนและก็สำหรับผู้รับเนาะ มันจะมาตรฐานว่าเจ้าบ่ต้องกังวลว่า โอ้ยเขาโอนฮอดบ่หรือว่าโอนกายบ่ แล้วก็ผู้โอนก็บ่ต้องกังวลว่าข้อยโอนเงินกายบ่ต้องไปเช็คเบิ่งบ่ต้องกังวลเนาะ ถ้าว่าเจ้าสแกน QR Code มันจะขึ้นมา auto เนาะ อันนี้เป็นวิธีการที่ว่าเป็นทางลัดในการโอนเงินแบบง่ายเนาะและปลอดภัย แล้วก็หายห่วงเรื่องการโอนผิดบัญชีเนาะ เพราะข้อยมีหลายๆคน เพราะข้อยก็เห็นหลายๆคนมักโพสต์ลงมาใน Facebook ว่า ประกาศหาเจ้าของคนซื้อบัญชีนี่แน่โอนเงินกลับให้แน่โอนผิดโอนหยังอ่าวิธีนี้มันหายห่วงเรื่องการโอนผิดเนาะ เพราะว่า QR Code ของแต่ละคนมันมีบ่คือกัน เจ้าสแกนปุ๊บแล้วก็ขึ้นมา ถ้าว่าเฮาไปพิมพ์บัญชีมันมีมันมี สิบสาม ตัวเลข มันมี สิบสอง สิบสาม ตัวเลขเฮาพิมพ์อาจจะผิดพลาดหรือว่าพิมพ์ชื่ออาจจะผิดพลาด อาจจะมีตัวเลขมันซ้ำหรือว่ามันผิดพลาดแล้วมันไปถืกของผู้อื่นแล้วเจ้าโอนไปมันก็เสียเงินละล่ะไผล่ะอยากเสียไผก็บ่อยากเจอเนาะก็เป็นวิธีการที่ป้องกัน และก็มั่นใจได้ทั้งผู้โอนและผู้รับบัดนี้ข้อยก็จะจะลองโอนให้เบิ่งเนาะแต่แต่ข้อยบ่โอนนะแต่ข้อยจะลองเบิ่งข้อยเข้ามาบัญชีหลักข้อยเนาะคือว่าข้อยจะโอนเงินบัดนี้เอาบัดนี้สำหรับผู้โอนเนาะคนที่จะโอนไปเนาะเขาจะโอนจังได๋ล่ะถ้าว่าเขามี QR Code แบบนั้น เจ้าจะโอนก็ง่ายๆเนาะหรือว่าเจ้าจะซื้อของเขาอะนะเจ้าก็มาเปิดแอป BCEL One ของเจ้าเนาะแล้วก็เข้ามาในบัญชีของเจ้าที่เจ้าจะโอนก่อนเนาะมันจะมีคำว่า One Pay เนาะเห็นบ่ส่วนผู้โอนนี่สามารถโอนได้ทุกๆแบบเนาะบ่ว่าจะเป็นบัญชีเปิดโดยเบอร์โทรหรือว่าบัญชีแท้บัญชีที่เปิดผ่านธนาคารก็โอนได้คือกันเนาะวิธีโอน แต่ว่าผู้รับหันที่สร้าง QR Code ได้นี่มันรองรับเฉพาะคนที่เปิดผ่านบัญชีธนาคารเนาะถ้าเขาอยากจะโอนก็ง่ายๆมาเข้าที่ One Pay มันจะเปิดกล้องขึ้นมาในนี่เนาะเจ้าก็ไปเยื่องใส่รูปภาพที่เจ้าแคปมาหรือว่าที่เขาส่งมาให้เจ้าเนาะอ่ายกตัวอย่างก็ยกตัวอย่างหรือว่าถ้าว่าจะไม่มีถ้าว่า QR Code ที่เขาส่งให้เจ้ามันอยู่ในโทรศัพท์เจ้า ถ้าว่า QR Code ที่เขาส่งมาให้เจ้าหรือว่าอันรูปบัญชีเขามันอยู่ในโทรศัพท์เจ้าเจ้าก็มาเลือกคำว่ารูปภาพในรูปนี้ เลือกอ่าแกลเลอรี่เจ้าหรือว่าตัวใดก็ได้เนาะเจ้าก็ไปหาบัญชีเนาะตัวใดหลายที่ว่าเขาส่งมาให้เจ้าก็ตัวนี้เนาะห้าพันตัวนี้เห็นบ่ก็จะเลือกขึ้นมาเนาะใช่ละ number one นี่เด้บัญชีหลักข่อยจะโอนข่อยจะใช้บัญชีใดโอนเนาะแต่ข่อยก็โอนเข้าบัญชีเจ้าของบ่ได้เนาะแต่ข่อยจะยกตัวอย่างให้เบิ่งนะแบบนี้เนาะเด้เห็นบ่บัญชีต้นทางและบัญชีปลายทางอันเดียวกันเนาะแล้วก็มันขึ้นมาโลดจำนวนเงิน ห้าพัน เห็นบ่อ่าเราเด้เห็นบ่มันเฮาสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันรหัสผ่านของเฮาเฮาก็พิมพ์เข้าไป อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆในการโอนโดยบ่จำเป็นต้องพิมพ์เบอร์พิมพ์บัญชีของเขามันยุ่งยากเนาะ ອ່າ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าว่าไผที่เบิ่งแล้ว ยังคัดค้าหม่องใดยังบ่เข้าใจส่วนใดก็สามารถถามได้เนาะ คอมเมนต์ถามได้ แต่ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ใดมีความรู้ใดก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่ากด LIKE กด SHARE หรือว่ากดติดตามเพจให้แน่เนาะ ทางเฮาจะหาคลิปที่ว่ามันเป็นความรู้หรือว่าเป็นสาระมาสอนท่านผู้ชม อ่าขอขอบใจ